สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ มาแล้วค่ะ มากับเสื้อกล้ามแบบที่3ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ หลังจากที่คุณป้าได้โพสต์ในช่องชุมชน ขอบคุณสำหรับการติดตามผลงานนะคะ ทุกๆคน เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปดูวิธีการถักเสื้อตัวนี้กันนะคะ ให้ดู เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่คุณป้าภูมิใจนำเสนอนะคะ ใส่สบายๆให้เด็กๆได้ใส่กันเนาะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะคะสำหรับเด็กอายุ3 ขวบถึง5 ขวบนะคะ คุณป้าทำให้แล้วนะคะ ใครที่เข้ามา บอกคุณป้าบอกว่าอยากได้เสื้อเด็ก โตหน่อย ตัวนี้ ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู อันดับแรกก็มาดูขนาดตัวเสื้อนะคะ คุณป้าจะ วัดรอบตัวแบบนี้จะอยู่ที่27 นิ้วนะคะ แล้วก็ความลึกของ ข้างหน้านี้ ข้างหน้าข้างหลังจะเท่ากันนะคะ จะเป็นเสื้อที่ใส่สบายๆเนาะ ความลึกของคอจะอยู่ที่5 นิ้ว แล้วก็รอบวงแขนตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ13 นิ้ว แล้วก็ความยาวของตัวเสื้อคุณป้าวัดจากไหล่เลยนะคะ วัดจากไหล่ตรงนี้เลย มาถึงท้ายเสื้อตรงนี้จะอยู่ที่ ประมาณ15 นิ้วนะคะ เพราะว่าเขามีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไหมคุณป้าใช้ไหมเบอร์20ถักนะคะ อันนี้จะประมาณไหมฝ้ายนะคะไหมก็มีหลายแบบเนาะใครที่มีไหมแบบไหนก็จัดได้เลยค่ะ แต่ความแตกต่างมันก็จะอยู่ตรงที่ถ้าไหมเราเส้นใหญ่เสื้อก็จะออกมาตัวใหญ่นะคะแล้วก็มีความหนาตาม ขนาดของเส้นไหมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะถ้าเราใช้ไหมเบอร์20คุณป้าก็จะใช้เข็ม เบอร์ 1.25 มิลแบบนี้นะคะ ค่ะตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเริ่มต้นถัก เราจะเริ่มต้นจากช่วงนี้เป็นการถัก2ขั้นตอนนะคะ เริ่มต้นจากนี้ถักขึ้นข้างบนพอได้ตัวเสื้อแล้วเราก็จะมาถักลงช่วงล่างแบบนี้ ก็เลยเป็น2ขั้นตอนนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อกี้คุณป้าลืมบอกนะคะสำหรับไหมคุณป้าใช้ ไหมสำหรับเสื้อตัวนี้ใช้ไปไม่ถึง100กรัมนะคะ เหลือนิดหน่อยเนาะ ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ มาดูเลยวิธีถัก เราจะเริ่มต้นด้วยการ ถักเป็นห่วงนะคะ เริ่มต้นเราจะโซ่5แล้วก็พัน2ครั้ง นี่เราได้1ห่วง ห่วงที่2เราจะโซ่4พัน2ครั้งเหมือนเดิม จากนั้นเราก็โซ่4ตลอดนะคะสำหรับห่วง เราจะโซ่5แค่ตอนเริ่มต้นห่วงแรกเท่านั้น นี่ค่ะ ถักแบบนี้นะคะให้ได้48ห่วงค่ะ เดี๋ยวพอครบ48ห่วงแล้วเดี๋ยวเรามาถักกันต่อนะคะ ถักให้ครบเลยค่ะ พอถักครบ48ห่วงนะคะ เราจะ ทำเป็นวงกลมนะคะ ถักติด ระวังอย่าให้งานพลิกนะคะ ติดแบบนี้ เราเลื่อนห่วงมาไว้ ในห่วงแรกนี้1ครั้งนะคะ จากนั้นเราจะถักโซ่3เราจะพัน1ครั้งในห่วงนี้ให้ได้4หลัก ห่วงแรกเราจะนับโซ่ไปด้วยนะคะ ก็จะได้4หลักแบบนี้ จากนั้นห่วงที่2ก็เหมือนเดิมค่ะ4หลัก พัน1ครั้ง4หลัก จะได้งานแบบนี้นะคะ 4หลักในทุกห่วงเลยนะคะ จะได้งานแบบนี้ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ พอเราถักมาถึง ครบแถวแบบนี้นะคะ เราก็จะเชื่อมต่อกับ โซ่สามที่เราทำไว้ แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สองเราจะเริ่มขึ้นลาย โซ่สาม พันหนึ่งครั้งในหลักถัดไป ถักหลักต่อหลักนะคะ ให้ได้สามหลักแบบนี้ โซ่หนึ่ง ข้ามสองโซ่นี้นะสองหลักหนึ่งสองมาหลักที่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สาม พันหนึ่งครั้งลง ในหลักเดิมนะคะจะได้ลายตัว V แบบนี้ โซ่หนึ่ง ข้ามสองหลักเหมือนเดิม มาหลักที่สาม เราก็ถักเหมือนตัวแรกนี้นะคะ ช่วงลายก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะโซ่หนึ่ง ข้ามสองหลัก แล้วก็ถักตัว V ตัว V ก็ ตรงนี้จะเป็นโซ่สาม แบบนี้นะคะ ช่วงลายเขาก็จะประมาณนี้ ถักตามนี้ให้ครบแถวเลยนะคะ แถวที่สองนะคะเราจะจบแถว ด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็เชื่อมต่อกับหลักแรก ทีนี้เราจะมาถักแถวที่สาม เราจะเลื่อนห่วงมาตรงหลักนี้ หลักที่สองนี้นะคะ แล้วเริ่มต้นโซ่สี่ โยงมาตรง ตัว V นี้เลยนะคะที่เราทำโซ่สามไว้ เราจะถักพันหนึ่งครั้งลงใน ตัว V นี้7หลัก ได้7หลักแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะโซ่หนึ่ง โยงมาตรงนี้เลยตรงที่มี3หลัก พันหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง แล้วก็โยงมาถักเหมือนเดิมนะคะ ในตัว V นี้จะมีอยู่7หลัก ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ พอได้7หลักเราก็จะโซ่หนึ่งแล้วก็ มาตรงนี้ อย่าลืมโซ่หนึ่งนะคะ แถวที่3เราจะได้งานแบบนี้นะคะถักให้ครบแถวเลยค่ะ เดี๋ยวครบแถวแล้วมาเจอกันค่ะ แถวที่3เราก็จะมาจบแถวอีกแล้วนะคะ ก็เหมือนเช่นเดิมค่ะจบแถวด้วยโซ่หนึ่ง นับ ตรงโซ่ที่3นะคะ เชื่อมต่อเลย ทีนี้มาดูแถวที่4เราจะเริ่มต้นด้วย โซ่6นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตัว V เนาะ แล้วก็จิ้มลงในหลักเดิม ก็จะเป็นตัว V แบบนี้นะคะ โซ่หนึ่ง ข้าม2หลัก พันหนึ่งครั้ง ตรงนี้ก็จะเป็น3หลักนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนแถวที่2นะคะ เราสังเกตง่ายๆ โยงมาตรงที่มีหลักเดียวนี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัว V แถวนี้เราจะถัก แบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ แถวที่4 สำหรับเสื้อตัวนี้คุณป้าก็จะทำให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะว่ามีบางคนทักมานะคะบอกว่าให้คุณป้าทำแถวต่อแถวเลยเพราะเขา ไม่เข้าใจถักไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ถักเก่งแล้วดูเป็นแนวทางก็ไปต่อเลยนะคะ นี่คุณป้าทำเผื่อมือใหม่ด้วยเนาะ ตามนี้เลยค่ะสำหรับแถวที่4นะคะ ก็จะถักเหมือนแถวที่2นะคะ เราสังเกตง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ ค่ะเดี๋ยวพอครบแถวแล้วมาเจอกันค่ะ มาดูการจบแถวในแถวที่4นะคะ เราจะนับขึ้นมาในโซ่ที่3แบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงตัว V เขาจะมี3หลักเนาะ จบแบบนี้เลยค่ะ มาดูแถวที่5กันต่อเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พอเราเลื่อนห่วงเข้ามาในตัว V นี้ เราก็โซ่3ถักลงในตัว V นี้7หลักเหมือนเช่นเดิมนะคะ7หลักเราก็นับโซ่ไปด้วยนะคะที่เราขึ้นต้นนี้ แถวที่5ก็จะเหมือนแถวที่3นะคะ เหมือนแถวนี้ โซ่1ก็มาตรง3หลักนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนแถวนี้ ถักตามนี้เลยค่ะ มือใหม่หัดถักเขาก็ไม่เข้าใจเนาะ คุณป้าก็จะทำให้ละเอียดหน่อยนะคะก็อยากให้ถักได้กันทุกๆคนนะคะ ค่ะถักตามนี้เลย มาดูการจบแถวที่5กันนะคะ พอเราถักได้ครบ5แถวเราก็จะเห็นช่วงลายชัดนะคะ ช่วงลายแบบนี้ แบบนี้นะคะ แถวต่อๆไปเราก็จะถักเหมือนที่เราถักผ่านมานะคะ แถวที่6ก็จะเหมือนแถวที่2แถวที่7ก็เหมือนแถวที่3แถวที่8ก็เหมือนแถวที่4แถวที่9ก็เหมือนแถวที่5เราจะถักไปแบบนี้ให้ได้11แถวนะคะแล้วเราก็จะทำการลดตรงช่วง ใต้รักแร้แล้วก็ตรงคอนะคะตรงหน้าอกนะคะ ถักตามนี้เลยค่ะถ้าเราอยู่หน้างานเราจะดูออกนะคะ แถวที่6ขึ้นไปคุณป้าจะไม่ทำให้ดูนะคะให้ย้อนกลับมาดูได้ตามที่คุณป้าบอกนะคะ ค่ะเดี๋ยวครบ11แถวแล้วมาเจอกันนะคะ อันนี้คือหน้าตาแถวที่6นะคะ เราจะถักแบบนี้ ซึ่งก็เหมือนแถวที่2นั่นเองนะคะ ถักไปเลยค่ะเพื่อนๆให้มาดูย้อนกลับมาดูนะคะถักเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวครบ11แถวแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ค่ะพอเราถักได้11แถวนะคะก็จะได้งานหน้าตาแบบนี้ เราก็จะจบแถวแล้วก็ตัดไหมก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำ ตรงช่วง กลางอกเสื้อนะคะ จะได้งานแบบนี้ เขาจะมีช่วงลายอยู่1 2 3 4ช่วงลายนะคะ แบบนี้ ตรงที่เราจบแถว เราจะเอามาไว้แบบนี้นะคะ ค่ะมาดูใหม่นะคะตะกี้มันตัดไปเนาะ เมื่อกี้ตัดไปตรงที่คุณป้าตัดไหมนะคะเราจะเอาไว้ริมๆแบบนี้ ทีนี้เราจะแบ่งครึ่งนะคะ มาดูชิ้นงานก่อน เราจะนับช่วงลายแบบนี้1 2 3 4 5 6ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ1 2 3 4 5 6ได้6ช่วงลายเราจะ ทำการมาร์ก เครื่องหมายไว้นะคะตรงนี้เพราะเราจะเริ่มต้นงานตรงนี้นะคะ เป็นการแบ่งตรงช่วงหน้าอกนะคะ ทำตามคุณป้าเลยนะคะ เราจะเริ่มตรงนี้ โซ่3นะคะ เราก็ยังจะถักลายเหมือนเดิม เพียงแต่เราเปลี่ยนจุดเริ่มต้นเนาะ นับช่วงลายตรงนี้1 2มาหลักที่3ก็ถักเหมือนเดิมค่ะลายเดิม พอได้3หลักโซ่1ตรงนี้ก็ถักตัว V เหมือนเดิมนะคะ โซ่จะเท่ากันเนาะเท่ากับลายที่เราถักมานั่นแหละ1 2 3ถักตามนี้เลยค่ะ ตัว V ก็จะได้5ช่วงลายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ได้ตัว V มา3ช่วงลายแล้วนะคะ ทีนี้จะเป็นช่วงลายที่5ค่ะ เรานับ ตรงที่ตัว V นะคะ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ นี้มาถึง ตัว V ช่วงลายที่5แล้ว นะคะเราจะนับแบบนี้ จะเห็นว่าตัว V มี5ช่วงลาย มาถึงตรงนี้เราจะ1 2 3ตรงช่วงลาย ตรงนี้นะคะ พันหนึ่งครั้งหนึ่งหลัก หลักต่อไปเราจะถัก ตัว T แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วถัก S 1 2 3 4และ5ตรงนี้ นะคะ เราจะพลิกงานกลับ แถวต่อไปเราจะนะคะเลื่อนห่วงมานะคะ3 4 5มาถึงหลักที่6นะคะ จะอยู่ตรงนี้พอดี เราจะเริ่มต้นโซ่3เสร็จแล้วในนี้เราจะถัก5หลักนะคะ อันนี้เป็นแถวใหม่แล้วนะคะ แถวที่2ของการลดตรงนี้จะเป็นช่วงรักแร้นะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ มาดูต่อค่ะเราอยู่ในแถวที่2ของการลดนะคะลดตรงช่วงใต้รักแร้กับตรงช่วงอกนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ตรงนี้จะมีอยู่5หลักนะคะ จากนั้นโซ่หนึ่งมาตรงนี้เราก็ยังถักลายเหมือนเดิมเนาะ ตรงไหนที่ถักลายเหมือนเดิมคุณป้าก็จะถักไปไวๆนะคะ ตรงนี้ก็7หลัก เหมือนเดิม5หลัก ตัว V 5หลักจะมีอยู่ตรงช่วงเริ่มต้นกับตอนจบแถวนะคะ ลายก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมนะคะคุณป้าจะให้ดูแบบนี้เนาะ เพื่อความเข้าใจตรงกันนะคะนี่5หลักนะคะนี่ก็7หลัก7 7มาตรงใกล้จะจบแถวที่เรามาร์กไว้นะคะก็จะมีอยู่5หลักนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตรงนี้ถักไปก่อนนะคะ7หลัก ซึ่งลายก็จะเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ คุณป้าก็จะถักไปไวๆนะคะ ตรงไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงป้าจะเน้นย้ำอีกทีนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ นี่มาถึงตรงตัว V สุดท้ายนะคะ เราจะถัก5หลัก มาดูหลักที่5นะคะ เราจะ ไม่รวบหมดนะคะเราจะเหลือไว้แบบนี้ เสร็จแล้วโยงข้ามมาตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่เราเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นแถว รวบพร้อมกันแบบนี้เลยนะคะจะได้งานแบบนี้ พอแถวต่อไปเราก็โซ่3พลิกงานกลับ มาตรงนี้มาดูนะคะ ตรงนี้หลักที่5จะมีนับแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5เราจะนับมา1ถักที่2ก็จะได้3หลักแบบนี้นะคะ โซ่1ก็ทีนี้เราก็ถักตัว V เหมือนเดิมค่ะ นะคะแถวนี้ ถักไปจนจบแถวนะคะเดี๋ยวตอนจบแถวคุณป้าก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ทำให้ดูอีกหนึ่งช่วงลายนะคะเราก็นับมา1 2 3มันจะงงตรงที่เราเริ่มต้นแถวกับจบแถวนะคะ เอาเป็นว่าคุณป้าก็จะเน้นตรงเริ่มต้นกับจบแถวให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็ถักไปเลยค่ะถักลายเหมือนเดิมนะคะ ลายนี้ ค่ะตามนี้เลยค่ะ จะเป็นการถักพลิกกลับไปกลับมานะคะ มาดูการจบแถวตรงนี้กันนะคะ อันนี้เป็นแถวที่3ในการลดแล้วนะคะ มาดูตอนจบแถวค่ะ พอโซ่หนึ่งเรานับมา1 2 3ได้1หลักนะคะหลักที่2ก็เหมือนเดิมค่ะเราจะไม่รวบหมดนะคะ เหลือไว้แบบนี้ทีนี้ โยงมาตรงนี้เลยค่ะ รวบพร้อมกันจะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะ เริ่มโซ่3ตลอดนะคะการจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวนะคะ ถักมาถึงตรงนี้ก็ใช้เวลาไปเยอะพอสมควรนะคะ มีงานเขาจะอยู่แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็คงจะต้องไปเจอกันในคลิปที่2นะคะ เพราะว่าใช้เวลาไปพอสมควรเนาะ ยังเหลือเนื้องานอีกเยอะนะคะเดี๋ยวคลิปที่2เราจะไปถักต่อกันค่ะ ดูเนื้องานที่เหลือนะคะเยอะเลยนะคะ คุณป้าก็ต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้มีความสุขกับการถักนะคะ สวัสดีค่ะ